สวัสดีครับพบช่องไหลมาแว้วนะผมวันนี้ผมจะมา สับหน่อไม้นะผมที่บ้านนะผมแล้วก็เอาตะกร้ามาใส่หน่อไม้ เอาไว้ไปแกงนะผมนะครับ ที่บ้านก็จะมีหน่อไม้แล้วก็มีกล้วยนะผมแล้วก็เก็บผักแถวๆบ้านนะครับแม่ๆนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อไม้นะครับ จะหัก หักหน่อไม้ ไว้แกงเย็นนี้นะครับผม นี่นะครับมากับคุณแม่นะผมคุณแม่พา มาเดินในสวนนะผมเพื่อที่จะหาหน่อไม้หาผักไปทำกับข้าวกินนะผมนะครับ นี่นะครับ นี่หน่อไม้ที่เราหักมาแล้วนะผม นี่นะครับ เราก็จะเอาไปทะเอาไปแกงนะผมนะครับ ไปทำกับข้าวนะผมเย็นนี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้นะผมรอบๆนะครับผมกอไผ่นะครับผม
กำลังทางพุ่นงอกออก
นี่ได้ไหมอันนี้หน่อหนึงนี่
ตาม งอกมันเรียน
นี่ นี่นะผม หน่อไม้นี่ นี่นะครับหน่อไม้ อันนี้หักว่าแม่นี่
ฮักฮักอ่ะ
จงไว้มันเป็นหนอ นี่นะผม อืม หน่อไม้
กำลังกำลังงอกเขาพูดงอกพุดเลย
แม่นฝนตกฝนตกงอก
งอก
ออกหน่อเยอะนะผมฝนตกหน่อไม้ออกหน่อเยอะนะครับ แม่มันไออ่อนอยู่เลยนี่
อะไรมันไม่ได้กินเยอะ
นี่ บ่ได้เอาไว้นี่มาอันนี้เนาะบ่ได้เอาเสียมาอันนี้ซับเอา นี่นะผมเราก็จะหัก
โอ้ยไม่กินนวดนะนวดหน่อย
นี่แล้วก็หักเอานะครับผม ฝนถ้าฝนก็ออกเยอะนะผม แล้วก็จะหักอีกนะครับ นี่ครับครับ อืมนี่หักแล้วนะครับ
ลงงอขึ้นงอ
จงไว้อยู่นี่ นี่ เอาไว้อยู่นะผม อ่าเจ้าขาวมาทำไมขาว อืมมาซับมาใหม่น้ำบ่ ถ้าขาว ซับมาใหม่น้ำบ่ นี่นะครับผม กอไผ่นะครับ หาเก็บผัก ริมรั้วกินก่อนนะครับแม่นะครับ มีหน่อไม้มีกล้วยนะครับจะไปดูกล้วยด้วยนะครับ
โอ้ทุกอย่าง
อยู่หลังบ้านนะครับนี่นะครับ
โอเคไม่รู้ทน
นี่หน่อไม้ โอ้ไอ้หน่อไม้ได้หมอแกงเลยเลยนี่ นี่ หน่อไม้หวานบ่แม่
เก่ง เออ หน่อไม้แบบยานุ่งอะไม่เอาหน่อไม้ยานุ่งมาปลูก
บ่
อืม คนป่วยดูมันแกงมันหล่น
เดี๋ยวไปดูกล้วยก่อนนะครับผม
คนป่วยทาง
ไหนกล้วย
คนหูทายทางพูดว่าหนุนทางแดดๆ
ไหนกล้วยจะเบิ่งก่อน มาดูก่อนนะผมว่ากล้วย แก่หรือยัง อ๋อกล้วย นู่นนะครับผม อันนี้เริ่มเริ่มจะแก่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะได้ตัดกล้วยนะผมนะครับนี่กล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้ก็กำลัง
ตกเครือ
กำลังจะ ปีกล้วยนะผมกำลังจะออกลูกนะครับผม นี่นะครับ นี่คุณแม่นะครับผมพากันมาเดินสวนหา ดู หน่อไม้ ดูกล้วยนะครับผมนะครับ นี่นะครับ
อันนั้นกำลังกระตกเครือ
ตัวนี้กำลังจะ ออกนะครับผมนี่
ออกเครือตกเครือ
กำลังจะออกเครือตกเครือนะผม นะครับอันนี้กล้วยหอมนะผมนะครับพอฝนมาก็จะ แบ่งไปปลูกนะผมขยายพันธุ์ปลูกนะครับ ปลูกแถวๆตรงนี้นะครับผม ขยายให้เป็นป่ากล้วยเลยนะครับผมนะครับ
ตห้า
นี่นะครับ แล้วก็จะเอาตะไคร้
ไปไปหก
ตะไคร้กับ ข่านะผมนะครับนี่ นี่นะครับคุณแม่กับผมเป็นคนปลูกไว้นะผม ปลูกข่าปลูกตะไคร้ไว้นะครับผมไว้กินไว้ขายนะครับผมนะครับ
ทุกอย่างเลย ปลูกกล้วยปลูกทุกอย่าง
ปลูกกล้วยปลูกทุกอย่างนะครับผมปลูกไว้นะครับผม ก็จะเอาต้น
ปลูกอ้อยดำด้วย
อันนี้แม่อันนี้ต้นยังนี่
ต้น
อันนี้
อะไรต้นวานหัวพะไล
อันนี้ต้นต้นต้นหวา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 นไฟนะผมนะครับ นี่หวานไฟ นะครับ อันนี้ต้น อันนี้ต้นเอ็นแม่แม่ผงชูรส นี่เอาเอาเอาไปลวก ลวกกินกับปนแสบนี่ นี่ เดี๋ยวจะเก็บ เก็บยอดไปไปไปลวกกินตอนเย็นนะครับผมนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ วันนี้มีหน่อไม้แล้วแล้วก็มี ยอด ต้นผงชูรสนะครับผมนี่อ่อนๆเลยบางคนก็ไปผัดใส่ไข่นะครับผม ยอดสวยๆเลยนะครับผมเพราะว่าฝนเพิ่งตกมานะครับผม เดี๋ยว ขอเก็บก่อนนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เรา เก็บเก็บผัก อ่ายอดอ่าผงชูรสนะครับผม แล้วก็หน่อไม้นะผมนี่ได้เต็มตะกร้าแล้วนะผมนะครับ เราก็จะเอาไปทำกับข้าวนะครับเย็นนี้นะครับ นะครับ นี่ก็ก็อยู่กับคุณแม่นะผมนะครับ ก็พาคุณแม่ออกมาสวนนะครับหาอะไรทำนะครับผมนะครับ ลมเย็นสบายนะผมอยู่อยู่ที่บ้านบ้านผมเย็นเย็นนะครับผม นะครับบรรยากาศดีด้วยนะครับผมนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวพอตอนเย็นๆผมก็จะเอาต้นกล้วยขยายปลูกแถวๆบริเวณนี้นะผมต้นกล้วย นะครับ อืมแล้วก็จะปลูกพวก ตะไคร้ ข่านะครับผม บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับผมนะครับนี่ ลมเย็นสบายครับผม ออกไปข้างนอกก็จะ เป็น ป่ามันนะครับผมแล้วก็มองไปรอบๆก็จะเป็นทุ่งนาป่าอ้อยนะครับป่ายางพารานะครับผมนะครับ ไปแม่ ไปเดินกลับบ้านเรา ได้ หน่อไม้กับผักตะกร้าหนึ่งแล้วนะครับผม ไป ครับนี่นะครับผมก็ทำแปลงผักปลูกผักไว้ไว้กินนะผมถ้าเหลือกินก็เอาไว้ขายนะผมนะครับอันนี้เป็น หอมนะผมอันนี้ก็เป็นผัก ผัก โรยข้างๆแปลงแปลงแปลงหอมนะครับผมนะครับนี่ อันนั้นก็จะแปลง แปลงหอมเหมือนกันนะครับ ก็จะปลูกผักไว้กินนะครับผมนะครับ เหลือเราก็เอาไว้ ขายนะครับผมนะครับตอนนี้ผมก็จะเอา ทำแปลงปลูกผักนะครับตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้ปลูกตอนเย็นก็จะปลูกผักนะครับผม นะครับ อันนี้อยู่ข้างๆ ข้างๆบ้านนะครับผมนะครับ มีต้นมะละกอด้วยนะครับผมต้นมะละกอพริกนะครับผมนะครับมะเขือนะครับผมนี่ นะครับ อันนี้อยู่ อ่าตรงหลังบ้านนะผมอยู่ข้างหน้าบ้านก็จะมีต้น พริกนะแล้วก็มะเขือนะครับผมอันนี้ต้น แมงลักนะครับผมนี่นะครับต้นนี้นะครับ ตรงเครือๆนั้นก็เป็นเสาวรสนะครับผมเสาวรสนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกอไผ่นะครับผมบน บ้านนะครับ นี่อยู่บริเวณฝั่งหน้าบ้านนะผมนะครับ หน้าบ้านก็จะมีต้นพริกต้นมะเขือนะผมที่ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับผม พื้นที่ว่างๆผมก็จะปลูกผัก แซมแซมไว้นะผมนะครับ นี่ต้นพริกนะครับผมนี่พริกกำลังออกดอกนะครับผม มะเขือเพิ่งเก็บไปเมื่อวานนะผมนี่ ตรงนี้นะครับก็จะทำเป็น แปลงผักนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับผมข้างข้างรั้วบ้านนะครับผม อันนี้เป็นข่านะครับผมข่า ก็จะมีต้นผลไม้นะครับผมอันนี้ต้นละมุดนะครับ อันนี้กะเพรานะครับผมกะเพรานะครับ แล้วก็ปลูกต้นมะละกอไว้ด้วยนะครับผมมะละกอแล้วก็อันนี้มะนาวนะครับผม อันนี้เป็นมะนาวมะนาว เมลอน เลมอนนะครับผมเลมอนนะครับ ปลูกผักล้อม ล้อมรอบบ้านนะผมนะครับอันนี้ต้น ต้นแคนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ ไม่ไม่ไม่แคร์แต่เราแคร์นะผมนะครับ นี่นะผม ต้นแค พริกนะครับแล้วก็มะเขือนะครับนี่ลูก กำลังออกลูก นะครับ ออกดกมากเลยนะผมนะครับนี่พริกก็ดกนะครับผม นี่ครับ พริกกำลังออก ผลนะผมนี่นะครับ นี่พริก อันนี้ต้น เขาเรียกอะไรนะต้น มันเป็นของเปรี้ยวนะต้นอะไรนะผมจำ ต้นบักขะเมานะผมบักขะเมาคนไทยไม่รู้ว่าเรียก ว่าอะไรนะผมบักขะเมา แต่คนภาษาอีสานเรียกต้นบักขะเมานะผม มันจะมีรสชาติส้มๆนะครับผมเปรี้ยวๆนะครับ นี่นะครับ อร่อยนะผม อืมครับ แล้วก็พริก นี่ปลูกมะม่วงไว้ด้วยนะผมมะม่วงนะครับ มะละกอกำลังออกลูกนะผมนี่มะละกอนะครับผม ต้นเตี้ยๆนะผมนี่ สูงประมาณ สูงเท่าผมนี่แหละครับผมนี่ อันนี้ก็ปลูกไว้นะผมนี่ มีพลูด้วยนะผมพลูสำหรับ ใครที่เคี้ยวหมากนะผมนะครับ นี่นะครับอันนี้ต้นมะนาวนะผมต้นมะนาว เพิ่งปลูกได้ประมาณ สามเดือนนะผมต้นนี้สามเดือนนะครับ มะละกอนะกำลังออกลูกนะผม อันนี้มะม่วง อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะผมส่วนต้นนั้นเป็นมะม่วงแรดนะผมนะครับผมนี่ต้นต้นมะม่วงแรดนะครับ อันนี้จะเป็นตะไคร้ตะไคร้กินนะผมนะครับ ส่วนตรงนี้ ต้นนี้จะเป็นตะไคร้หอมนะครับแม่ๆนี่ ใบจะมีกลิ่นฉุนหอมนะผมสำหรับไล่ยุงนะครับผมนะครับ อันนี้ต้น ตะลิมปิงนะผมต้นตะลิมปิงกับต้นมะยมผมปลูกใกล้ๆกันนะผมนี่นะครับผม แล้วก็ต้นมะม่วงโอ้ไม่ใช่มะม่วงต้นมะละกอนะครับผม ผมก็จะปลูก ไว้นะผมอันนั้นก็ต้นกระท้อนนะผมนี่ตัวนี้ต้นกระท้อนนะครับปลูกตรงกอไผ่ อันนี้ลำไยนะผมลำไย ส่วนหลังห้องน้ำก็จะเป็นต้นใบเตยนะผมสวยๆเลยนะผมใบเตยนะครับ ต้นใบเตยโอ้ต้นกล้วยนะผมต้นกล้วยกำลังจะออกลูกนะผม ต้นสูงนะครับ แล้วก็ ต้นใหญ่ด้วยนะผมนะครับ นี่ใบเตยเราก็จะตัดออกเพราะว่าหน้าฝนก็จะแตกแผ่ออกเยอะนะผมนะครับนี่ ใบเตยสวยๆเลยนะผมนะครับ อันนี้ต้นมะละกอนะผมนี่ อันนี้ต้น มะเขือพวงนะผมมะเขือพวงนะครับแล้วก็มีผักตำลึงด้วยนะผมนะครับ นู่นดอกแครนะครับผม ผักเต็มเต็มบ้านเลยนะผมนะครับผัก เราปลูกผัก ไว้เยอะนะผมแถวบ้านนะครับ อยากกินดอกผักแคแล้วก็ มาเก็บเอาไป หรือว่าจะเอาไปต้มหรือจะเอาไปแกงไม่ว่าจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อยนะผมนะครับ นี่นะครับผม ทางบ้าน ตรงนี้ก็จะปลูกต้น ตะไคร้นะผมตะไคร้ อันนี้ต้นส้มโอนะผมต้นส้มโอนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกตะไคร้แล้วก็ข่าบริเวณรอบๆรั้วนะครับริมรั้วนะครับผมนะครับ ผักแล้วก็มีเยอะเลยนะครับ มีทั้งดอกอัญชันนะผมดอกอัญชันนะครับผมนะครับ ไป ก็จะพาไปเดินชมบริเวณรอบๆบ้านนะครับผมนะครับ ว่ามี ผักอะไรบ้างนะครับผมนะครับ ผักผลไม้อะไรบ้างนะครับ ภู ภูก็อ่าหน้าฝนกำลังจะแตกหน่อนะครับผม เป็นภูขาวนะครับผมภูขาวนะครับสำหรับ อ่าใครที่เคี้ยวหมากนะครับผมสำหรับพวกคุณยายนะครับผมที่เคี้ยวหมากนะครับนี่นะครับ ภูสวยๆเลยนะครับผม นี่ อันนี้คือหน้าบ้านผมนะผมหน้าบ้านก็จะปลูกดอกไม้นะครับผม ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะครับผม ก็จะจัด สวนหน้าบ้านไว้นะครับ มีดอกไม้นะครับผมนี่เป็นที่นั่งเล่นนะครับ นี่ ถ้ามองมานี่นะครับ อาจจะรกๆหน่อยนะครับแม่ นะครับเป็นพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็ชมบรรยากาศ หน้าบ้านนะครับผมนะครับ นี่ดอกไม้มีตู้จดหมายนะครับ นี่ข้างๆบ้านนะครับจะเป็นถนน นะครับ นี่ครับขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น กระท่อมนะครับ ไว้นั่งเล่นนอนเล่นนะครับผมนะครับนี่ เป็นศาล ศาลอ่า พระภูมินะครับผมนี่นะครับผม บรรยากาศเย็นมากเลยนะครับผม ต้นไม้ดอกไม้พวกนี้พอ สักพักก็จะได้แบ่งแบ่งหน่อไปขยายปลูกนะครับผมนะครับ ก็จะเอาปลูกลงดินนะครับผม นะครับ แล้วก็กระท่อมนะครับที่คุณพ่อ สร้างไว้นะครับผม ก่อนที่พ่อจะจากไปนะครับผมนี่นะครับกระท่อมนะครับ แต่ก่อนสูงนะครับผมต้องใช้ อ่าอะไรนะบันไดนะครับผมแล้วก็ มันสูงเกินผมก็ตัดตัดขาออกเพื่อที่จะให้มันต่ำลงนะครับผมกระท่อมนะครับผมอยู่ติดกับกอไผ่เลยนะครับผมนะครับหลังบ้าน นี่นะครับ บรรยากาศดีเย็นสบายนะครับผมนะครับ นี่โล่งเลยนะครับผม นี่ก็มี โอ่งน้ำนะครับผม ตุ่มน้ำนะครับ กอไผ่ตัวนี้ออกหน่อไปแล้วนะผม อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะ หน่อไม้ก็ขึ้นเต็มตรงนี้เลยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับ
เลยผักกระบองเพชร
นี่นะครับคุณแม่เก็บ
กระบองเพชรก็ดอกข่า
เก็บดอกกระบองเพชรนะผมนี่
ดอกข่า
ดอกกระบองเพชรคุณแม่จะเอาไปลวก จิ้มน้ำจิ้มนะผมนะครับ ดอก
ดอกดอกข่า
เป็นดอก ดอกกระบองเพชรนะผมแล้วก็มีดอกข่าด้วยนะผม นี่นะครับ ผัก เต็ม ผักอ่ามีมีที่บ้านนะผมเก็บกินผักแบบ
มีพริก
ปลอดสารพิษนะผมอร่อยด้วยนะผมสดๆเลยจาก สวนนะครับผมนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับผมแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับ ช่องบุญหลายมาแววด้วยนะครับ แล้วก็คุณแม่ของผมนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะผมที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คุณแม่ของผมนะครับ ถามไถ่อาการคุณแม่นะผมตอนนี้คุณแม่อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะผมนะครับสดชื่นกว่าเดิมนะครับผมหน้าใส ก็กินข้าวได้เยอะเลยนะครับผมนะครับ กินข้าวแซ่บบ่แม่
ใช่
กินข้าวอร่อยนะผมนะครับคุณแม่ก็ นอนพักนะผมนะครับ
เพิ่นมาจากสวนนะเลย
เพิ่งมาจากสวนนะผม
เลยมาเมื่อยล้ามานอน
นะครับ ตอนกลางวันก็จะนอนพักนะครับผมนะครับตกเย็นก็ หาปลูกผักนะครับผมพากันปลูกผักแล้วก็ถาง ดาหญ้านะครับบริเวณรอบบ้านนะครับผมเพื่อที่จะให้บ้านเรา ดูสะอาดสะอ้านนะครับผมนะครับ
ปลูกผักหอมผักแป้น
ปลูกหอมปลูกผักแป้นนะครับปลูก ผักสวนครัวนะผมนะครับ มีเมล็ด
ผักหอม ผัก
มีเม็ดยังก่อนแม่ผักกาดป่ะ
มีผักกาดผักละกอ
ผักกาด แล้วก็มะละกอนะครับ แล้วก็ปลูกผักบุ้งนะครับผมนะครับผม
อืม อืม
แต่ตอนเย็นก็จะทำแปลงผักนะครับแม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆนะครับผมลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปมาเรื่อยๆนะครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีจ้า อืมอืม อืม